สวัสดีครับทุกคนผมชนนัทนะครับจากเพจ CPix นะครับก็วันนี้นะเราก็มีของเล่นใหม่มารีวิวกันอีกแล้วเนาะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับบอกไว้ก่อนนะผมไม่ได้ขายนะครับไม่ต้องติดต่อมาซื้อกับผมนะก็มีอะไรดีก็อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเฉยๆนะครับแล้วก็ ถ้าใครอยากได้ก็ลองไปหาซื้อตามกันในออนไลน์ต่างๆนะมีหลายที่เลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำกันถึงเจ้าตัวนี้ปังนะคือไฟ Simorr P96 นะครับตัวนี้นะเดี๋ยวเราไปแกะกันเลย นะครับนี่ก็แกะกันมาแล้วนะก็เป็นไฟ LED ประมาณนี้นะครับ นะเพื่อนๆถ้าใครติดตามเพจผมนะก็จะเห็นว่าผมมีไฟ LED เต็มไปหมดเลยนะแต่ว่าตัวนี้ซื้อมาแล้วถูกใจนะครับก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกัน ก็ก่อนจะไปรับชมกันนะครับก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยสำหรับไฟตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลพื้นฐานของมันกันก่อนนะขั้นต้นนะครับมันเป็นไฟ LED นะครับนี่เปิดให้ดูนี่นะครับโอ้โหสว่างนะก็เป็นไฟ LED นะครับซึ่งมันไม่ใช่ไฟ RGB นะก็คือมันเปลี่ยนสีไม่ได้นั่นเองนะครับแต่ว่ามันเปลี่ยนอุณหภูมิแสงได้ ใครที่สงสัยว่าไฟ RGB เป็นยังไงก็คือตัวนี้นะครับนี่อันนี้ Nanlite นะครับLittle Light 5C นะครับเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีได้แบบนี้เขาเรียกนะแต่เมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่นะครับนี่เห็นไหมเปลี่ยนสีได้ ประมาณนี้นะ RGB ก็คือ Red Green Blue นะก็คุณสมบัติโดยทั่วไปของเขานะก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับก็คือมันสามารถปรับอุณหภูมิสีได้ 2,700 เคลวินถึง 6,500 เคลวินมีหลอดไฟทั้งหมด96 ดวงเนาะเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างสว่างเลยทีเดียวนะครับ ความถูกต้องของสีก็ค่อนข้างตรงนะครับมีค่า CRI มากกว่า 95 นอกจากนั้นน้ำหนักตัวมันนะครับก็ค่อนข้างเบานะครับอยู่ที่ 103 กรัมเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีแบตในตัวด้วยเนี่ยมันสามารถชาร์จที่ USB-C นะตรงนี้นะเป็นตัวชาร์จ USB-C มีแบตในตัวเลยสามารถถ้าเปิดเต็มที่นะอยู่ที่ประมาณ100 นาทีนะครับก็จะเป็นข้อมูลทั่วไปนะครับของเจ้าตัวนี้เราลองมาดูตัวมันกันบ้างเนาะนะครับก็ง่ายๆเลยนะตัวของเขาก็มีอยู่แค่3ปุ่มหลักๆเนาะ3ปุ่มหลักๆปุ่มแรกตัวนี้นะครับก็คือปุ่มเปิดปิดเนาะคือกด1ครั้งก็เปิดเห็นไหมง่ายๆกด1ครั้งก็ปิด นะครับซึ่งมันง่ายมากเลยนะเพราะว่าใครที่เซตค่าไว้ตรงไหนนะ เวลากดปุ่มเปิดปิดนะมันก็จะอยู่ค่าตรงนั้นเลยนะครับหมายความว่าถ้าเราถ่ายอยู่เราอยากจะประหยัดแบตช่วงที่หยุดถ่ายเราก็แค่กดปุ่มเดียวปิดได้เลยนะพอเราจะถ่ายต่อเราก็กดอีกทีหนึ่งก็เปิดนะครับแล้วก็มีอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือถ้าเปิดอยู่นะครับแล้วกดแช่ นะครับมันจะเพิ่มแสงเป็นขั้นสุดเนาะ เนี่ยก็คือเพิ่มแสงแบบติดแม็กและเป็นขั้นสุดนะครับ ประมาณนี้ถ้าเกิดใครอยากจะลดแสงลงมาก็หมุนวงล้อได้นะครับ นะประมาณนี้ปุ่มที่2ที่จะแนะนำนะเปิดไฟแช่ไว้เลยประมาณนี้ก็คือปุ่มนี้ จะเป็นปุ่มโหมดนะครับซึ่งมี2โหมดนะ ตอนนี้มันอยู่โหมด power ก็คือถ้าเราหมุนวงแหวนนะมันก็จะเพิ่ม power สุด หมุนไปอีกด้านหนึ่งนะมันก็จะลด power ลงมานะครับซึ่งมันปรับง่ายมากเลยเนาะ นะครับแต่ถ้าเกิดกดปุ่มโหมดเข้าไปปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดนะตัวนี้ก็จะกระพริบเห็นไหม มันก็จะเป็นโหมดเกี่ยวกับเปลี่ยนอุณหภูมิของแสงนะครับซึ่งมันสามารถนี่ ถ้าเราหมุนไปซ้ายสุดนะก็จะเป็นอุณหภูมิที่ 2,700 เคลวินหรือไฟออกจะติดเหลืองหน่อยนะครับ ถ้าเราหมุนไปขวาสุดก็คือไปที่อุณหภูมิ 6,500 เคลวินก็ไฟก็จะติดสีขาว นะครับซึ่งผมส่วนใหญ่ผมจะใช้ไฟสีขาวนี่แหละนะสีตรงดีนะครับ นะก็มีวงแหวนในการปรับดิน เพิ่มหรือลดนะครับค่าต่างๆเนาะก็ง่ายดีสะดวกดีนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้เนาะไฟ4จุดตรงนี้ก็จะเป็น indicator บอกว่าแบตเตอรี่เรา เต็มอยู่หรือเปล่านะซึ่งผมชาร์จมาเต็มเลยก็ขึ้นทั้งหมด4จุดนะครับ ปิดไฟก่อนปุ๊บ ทีนี้ รอบตัวของเขามีฟังก์ชันอะไรบ้างเนาะอันแรกเลยนี่ ง่ายมากเลยนะครับก็คือการชาร์จเนาะชาร์จที่ USB-C นะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ใช้โทรศัพท์ที่เป็น USB-C ก็ชาร์จได้ง่ายเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะตรงนี้ จะมีเมาส์ทั้งหมด3ด้าน 3ด้านหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราสามารถใช้ตัวของเขาเองนะครับซื้อมา3ตัว ต่อเป็นแผงได้เลยเนาะต่อเป็นแผงได้เลย3ด้านนะครับส่วนด้านล่างนะ ก็จะมีเกลียว1/4อยู่นะครับ1/4มิลอยู่เพราะฉะนั้นใครที่มีขาตั้งกล้องแบบนี้เนาะที่มีเกลียวนะครับก็สามารถต่อเข้าไปได้เลยต่อเข้าไปได้เลยแบบนี้นะครับ ต่อเสร็จแล้วนี่ก็จะใช้วางตรงไหนก็ได้เนาะถ้ามีเป็นขาตั้งนะครับประมาณนี้ นะครับใครที่มีตัว cold shoe เนาะไม่ว่าจะเป็น ที่ติดกับ ตัวกล้องหรือตัวมือถือเนาะ ก็สามารถใส่ตัว cold shoe ตรงนี้ได้เลยนะครับเหมือนกัน นี่ นะครับก็ล็อกเพจเข้าไปได้เลยเนาะก็แน่นหนาดีนะครับสำหรับใครที่ทำ vlog เนาะตรงนี้ก็จะติดมือถือก็ได้เนาะแล้วก็ไฟติดตัว cold shoe ด้านล่างหรือ ตัวนี้นะครับแม้กระทั่งกล้องถ่ายรูปเนาะกล้องถ่ายรูปก็ผมก็ใช้ตัว Olympus นะ OMD EM1 Mark II ตัวเดิมนะครับก็สามารถต่อเข้ากับ cold shoe ตรงนี้ได้เลยเนาะตรงนี้ฮึบ เห็นไหม ก็ล็อกเพจตรงนี้นะครับนี่ล็อกเสร็จแล้วนะก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้เห็นไหม ก็จะใช้ถ่ายรูปก็ได้หรือว่าใช้ถ่ายวิดีโอก็ได้นะครับ พอดูตัวของเขาเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปลอง ทำ vlog เนาะด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับซึ่งผมก็เคยคุยกับ เพื่อนๆไปแล้วเนาะเนื่องจากโทรศัพท์มือถือเซ็นเซอร์มันเล็กนะครับเพราะฉะนั้นในการทำ vlog ในที่ที่แสงน้อยนะครับก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับ noise นะครับซึ่งการที่มีไฟตัวเนี้ยจะช่วยได้ขนาดไหนเนาะเดี๋ยวเราจะไปลองให้ดูเดี๋ยวรอให้มันมืดกว่านี้ก่อนหน่อยนะเดี๋ยวเราจะไปลองให้ดูตอนกลางคืนนะครับ ทุกคนเป็นไงบ้างอันนี้ก็คือมาลองให้ดูในที่มืดเนาะ อันนี้ก็เป็นลานจอดรถในห้างนะครับ เนี่ยมืดเนาะ ลองหันดู เห็นไหมปกติก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ มืดมืดเดี๋ยวเราจะลองเปิดไฟให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนี่ vlog ด้วยโทรศัพท์นะ นี่พอเปิดไฟแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับช่วยได้เยอะไหมไฟจ้ามากเลยนะเดี๋ยวขอรีก่อน ฮึบ หรี่ประมาณนี้เห็นไหม ผมว่าก็ช่วยได้เยอะนะเห็นว่า แล้วก็หันไปทางไหน เนาะมันก็ยัง ไฟก็ยังตามเราไปอยู่เห็นไหม เดี๋ยวลองปิดไฟให้ดูอีกทีนะครับ นี่คือสภาพที่ไม่มีไฟ นี่คือสภาพที่ไม่มีไฟนะครับ ลองเปิดอีกทีหนึ่ง ฟับแน่เห็นไหม แล้วก็เวลาเปิดปิดก็มันก็จะ set up ค่าไว้ให้ที่เดิมนะครับเมื่อกี้หรี่ไฟไว้ยังไงก็อย่างนั้น เนาะอันนี้ยังเปิดไม่สุดเลยนะเห็นไหม ก็ช่วยได้เยอะเนาะแล้วก็ ผมว่าแสงมันก็ ไม่แข็งจนเกินไปด้วยนะครับ นะประมาณนี้แล้วกันเป็นยังไงบ้างครับทุกคนก็จบไปแล้วเนาะกับการรีวิวไฟ LED นะ Simorr P96 นะครับ ซึ่งตอนนี้นะผมก็เอามันไปติดเป็น key light ที่ส่องหน้าผมอยู่ตอนนี้นะครับเป็นยังไงบ้างได้แสงที่นุ่มไหมเนาะก็เป็นการ ทดลองอีกแบบหนึ่งเนาะในการใช้งานไฟตัวนี้นะครับสำหรับไฟตัวนี้นะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะครับสำหรับใครที่จะเอาไปใช้ในงานวิดีโอผมว่ามันก็เหมาะเลยนะส่วนที่ผมชอบนะครับก็จะมีอยู่หลายส่วนเลยนะอันแรกก็คือเรื่องของการที่มันมีแบตในตัวนะครับสามารถชาร์จผ่าน USB-C ได้เลยนะมันก็สะดวกนะเพราะว่าเราสามารถชาร์จเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเพราะว่าหลายๆรุ่นที่ผมซื้อมาอย่างที่ผมบอกนะมันมีหลายตัวหลายๆรุ่นน่ะไฟประเภทแบบนี้เขาก็จะต้องใช้ถ่าน 3A 2 ก้อนอะไรแบบนี้นะครับส่วนที่2เนาะก็คือความสะดวกในการปรับ ค่าต่างๆนะครับซึ่งมันมีวงแหวนในการปรับเนาะมันก็ง่ายแล้วมันก็รวดเร็วด้วยนะครับในการปรับ หลายๆรุ่นที่เคยใช้เนาะมันก็จะเป็นแบบปุ่มกดเป็น step อะไรแบบนี้มันก็ต้องกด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 ย้ำหลายๆทีเนาะกว่ามันจะเพิ่มความสว่างได้สุดหรือว่าลดความสว่างลงมาอะไรประมาณนี้อันนี้ใช้วงแหวนหมุนหมุนหมุนสะดวกมากเลยนะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ชอบนะครับคุณภาพแสงอะไรก็ค่อนข้างดีเลยนะครับก็มีเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับข้อจำกัดของเขานะครับผมไม่ค่อยเรียกว่ามันข้อเสียนะจริงมันเป็นข้อจำกัดนะถ้าเรารู้จักนะก็จะเอาไป adapt ใช้ได้เนาะข้อจำกัดของเขาก็คือมันไม่มีมอนิเตอร์นะครับไม่มีตัวเลข ค่าตัวเลขอะไรออกมาให้เรามองเห็นเลยนะครับ ยกตัวอย่างเวลาจะไป ใน คาเฟ่ที่เขามีไฟสีเหลืองๆติดสีเหลืองๆอะไรแบบเนี้ยเราดูในกล้องแล้วว่าค่า white balance มันอยู่ประมาณ 3,500 อะไรเงี้ยนะ ก็ไฟจะติดเหลืองๆหน่อยแต่เราอ่ะไม่สามารถ หมุนวงแหวนเนาะเซตค่าไฟให้มันเหลืองตามที่ ตัวเลขมันออกมาได้นะครับก็คือทุกอย่างใช้ sense ล้วนๆนะครับก็คือใช้ตาดูอะไรเงี้ย adjust ไปมันก็พอทำได้นะ อ่ะสำหรับการรีวิวก็คงจบประมาณนี้เนาะถ้าใครอยากจะหาซื้อก็ลองไป search ออนไลน์นะรุ่นแล้วก็ยี่ห้อตามที่บอกไปนะครับ สำหรับผมเนาะก็ยังมีเหมือนเดิมนะมีเพจที่เอาไว้สำหรับ โชว์ผลงานเรื่องของการถ่ายภาพเนาะก็ชื่อ CPix นะครับก็ไป search หาได้ใน Facebook นะครับแล้วก็สำหรับใครที่คิดว่า ช่องเรามีประโยชน์เนาะแล้วก็อยากติดตามนะครับก็รบกวนนะครับทุกคนฝากกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อแจ้งเตือนนะเราจะได้ไม่พลาดกันในคลิปหน้านะครับก็ไว้มีอะไรดีๆก็จะมา แนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันอีกเนาะไม่ได้ขายของนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。